สวัสดีครับน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การติวเข้มสังคมศึกษาแบบเร่งรัดกันนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในหัวข้อที่ออกสอบบ่อยมากๆ นั่นก็คือเรื่องโครงสร้างสังคมและวัฒนธรรม รับรองเลยว่าฟังจบปุ๊บ เข้าใจมากขึ้นเยอะแน่นอนครับ เข้าใจเลยว่าช่วงใกล้สอบเนี่ยมันก็จะเครียดๆหน่อยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะวิชาสังคมที่เนื้อหามันเยอะเหลือเกิน แต่ไม่ต้องห่วงไปนะ เรื่องโครงสร้างสังคมที่หลายคนมองว่าซับซ้อนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีหลักการจำง่าย ๆ อยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆ แกะไปพร้อม ๆ กัน รับรองว่าเคลียร์ทุกประเด็นแน่นอน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ส่วนประกอบพื้นฐานของสังคม ถ้าเราเข้าใจภาพรวมตรงนี้ได้นะ เรื่องอื่นๆ ก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ได้นั่นแหละ เอาละครับ ลองดูภาพนี้กัน โครงสร้างทางสังคมเนี่ย ให้เรานึกภาพเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านจะแข็งแรงได้ก็ต้องมีเสาหลักค้ำเอาไว้ใช่ไหมครับ ในทางสังคมก็เหมือนกัน เสาหลักที่ว่าก็มีอยู่ 3 ต้น คือกลุ่มสังคม การจัดระเบียบทางสังคม และก็สถาบันทางสังคม ซึ่งทั้ง 3 ส่วนนี้จะทำงานเชื่อมโยงกัน โดยมีหัวใจสำคัญอยู่ที่การจัดระเบียบทางสังคม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดกันครับ คำแรกที่เราต้องรู้จักเลยก็คือคำว่า สถานภาพครับ พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือตำแหน่งหรือหัวโขนที่เราได้รับในสังคมนั่นเอง ซึ่งมันมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือ สถานภาพที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลย อย่างเช่นการเป็นผู้ชาย ผู้หญิง หรืออายุของเรา อีกแบบหนึ่งคือสถานภาพที่ได้มาทีหลังด้วยความสามารถของเราเอง เช่น การเป็นนักเรียน เป็นแพทย์ หรือเป็นครู พอเรามีสถานภาพแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะมาคู่กันแบบแพ็คคู่เลยก็คือบทบาทครับ บทบาทก็คือการกระทำที่สังคมคาดหวังจากตำแหน่งของเรานั่นแหละ อย่างเช่น เมื่อเรามีสถานภาพเป็นนักเรียน บทบาทที่สังคมคาดหวังจากเราก็คืออะไรครับ ก็คือการตั้งใจเรียนหนังสือไงล่ะ ง่าย ๆ แบบนี้เลย และสุดท้ายเพื่อให้ทุกคนในสังคมอยู่ด้วยกันได้แบบสงบสุข เราก็ต้องมีบรรทัดฐาน หรือพูดง่าย ๆ ก็คือกฎกติกาของสังคมนั่นเองครับ ซึ่งหลักๆ เลยนะจะแบ่งเป็น 3 ระดับ ไล่จากเบาไปหาหนัก ก็คือวิถีประชา จารีต และกฎหมาย วิถีประชาก็เป็นเรื่องเบาๆ เช่น มารยาทบนโต๊ะอาหาร จารีตก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยเกี่ยวกับศีลธรรม อย่างความกตัญญู ส่วนกฎหมายอันนี้ชัดเจนสุดๆ ครับ มีบทลงโทษแน่นอนถ้าเราทำผิด เอาล่ะ พอเรารู้จักองค์ประกอบย่อยๆ ไปแล้วนะ คราวนี้เรามามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งกัน ว่าสังคมของเราเนี่ยมันใช้ระบบอะไรในการจัดระเบียบให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้ สิ่งนั้นก็คือ สถาบันทางสังคมนี่เองครับ ลองนึกภาพตามนะ สถาบันต่างๆ เนี่ยก็เหมือนกับหน่วยงานสำคัญสำคัญในเมืองของเรา ที่แต่ละหน่วยงานก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบแตกต่างกันไป เพื่อทำให้สังคมของเรามันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น สถาบันหลักๆ ที่ข้อสอบชอบถามก็มีตามนี้เลยครับ เริ่มจากสถาบันครอบครัว ที่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด แต่สำคัญที่สุดเลยนะในการสร้างคน ต่อมาก็สถาบันการศึกษาอย่างโรงเรียนของเราที่ให้ความรู้ สถาบันเศรษฐกิจที่ดูแลเรื่องปากท้อง และสถาบันการเมืองการปกครองที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง จะเห็นว่าแต่ละส่วนมีหน้าที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราเปรียบโครงสร้างสังคมเป็นเหมือนกับร่างกายของเรา วัฒนธรรมก็คงเป็นเหมือนจิตวิญญาณ หรือนิสัยของสังคมนั้นๆล่ะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้แต่ละสังคมมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง วัฒนธรรมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็ถ่ายทอดส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ หรือจับต้องไม่ได้ อย่างเช่น ภาษาที่เราใช้พูดกัน อาหารการกิน ความเชื่อทางศาสนา ไปจนถึงเทคโนโลยีต่างๆ ทั้งหมดนี้เนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทั้งสิ้นเลยครับ ทีนี้วัฒนธรรมเนี่ยมันก็ยังแบ่งย่อยได้อีกนะครับ เป็นวัฒนธรรมหลักกับวัฒนธรรมรอง วัฒนธรรมหลักก็คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมใช้ร่วมกัน อย่างเช่น คนไทยส่วนใหญ่พูดภาษาไทยกลาง แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีวัฒนธรรมรอง หรือวัฒนธรรมของกลุ่มย่อยๆ อยู่ด้วย เช่น การอู้กำเมืองของคนเหนือ การเว้าอีสานของคนอีสาน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่สวยงามเหมือนกันครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ก็คือประเพณีตามภาคต่างๆ ของไทยนี่แหละครับ ภาคเหนือมีป๋าเวณีปีใหม่เมือง ภาคอีสานมีบุญบั้งไฟ ภาคใต้มีประเพณีชักพระ ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของวัฒนธรรมรอง ที่ทำให้ประเทศไทยของเรามีสีสัน และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสุดๆ ไปเลย มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งที่บอกเลยว่า ข้อสอบออกบ่อยมากถึงมากที่สุด นั่นก็คือการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสังคมชนบทกับสังคมเมืองครับ ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของสังคมไทยเราเลย มาดูเทียบกันให้เห็นจะๆเลยนะ สังคมชนบทจะเน้นเกษตรกรรม ผู้คนจะสนิทสนมกันเหมือนญาติพี่น้อง เราเรียกว่าความสัมพันธ์แบบปฐมภูมิ อยู่กันเป็นครอบครัวขยาย และยึดถือประเพณีเป็นหลัก ในขณะที่สังคมเมืองจะเน้นอุตสาหกรรม ความสัมพันธ์จะเป็นทางการมากขึ้น เราเรียกว่าแบบทุติยภูมิ ส่วนใหญ่จะอยู่เป็นครอบครัวเดียว และใช้กฎหมายเป็นตัวควบคุมสังคมเป็นหลัก จำตารางนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ รับรองว่าช่วยทำข้อสอบได้เยอะเลย เอาละครับ ทบทวนเนื้อหาแน่น ๆ กันมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือการตะลุยข้อสอบจริง มาดูกันเลยว่าที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเนี่ย จะเอาไปใช้ในสนามสอบได้จริงแค่ไหน ลุยกันเลยครับ ข้อแรกมาแบบตรงๆเลย องค์ประกอบของโครงสร้างทางสังคมมีอะไรบ้าง จำเรื่องแรกสุดที่เราคุยกันได้ไหมครับคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนที่สุดก็คือ ข้ององูนั่นเองครับ เพราะมันมีครบทั้ง 4 อย่างเลยคือ กลุ่มสังคม สถานภาพ บทบาท และบรรทัดฐาน ส่วนช้อยส์ข้ออื่นอาจจะมีถูกบางส่วน แต่ว่าไม่ครบถ้วนครับ นี่คือสูตรจำง่ายๆเลยครับ โครงสร้างสังคมเท่ากับ กลุ่ม บวกสถานภาพ บวกบทบาท และบวกบรรทัดฐาน ท่องไว้เลยนะ 4 อย่างนี้ต้องมาครบทีม ถ้าข้อสอบถามอีกต้องตอบให้ได้นะครับ มาดูข้อต่อไปกัน ข้อนี้ถามถึงหน้าที่หลักของสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันแรกสุดของทุกคนเลย หน้าที่หลักๆของสถาบันนี้ก็คือ การอบรมสั่งสอนสมาชิกใหม่ให้รู้จักกฎเกณฑ์และวิถีชีวิตของสังคม หรือถ้าพูดเป็นภาษาทางการก็คือ ข้ององู การถ่ายทอดวัฒนธรรมและค่านิยมนั่นเองครับ โอ้โห ข้อนี้เพิ่งจะคุยกันไปหยกๆเลยใช่ไหม การพูดภาษาถิ่น ซึ่งเป็นภาษาของคนกลุ่มหนึ่งในสังคม เราจัดว่าเป็นวัฒนธรรมประเภทไหนครับ ใช่แล้วคำตอบก็คือ คอควาย วัฒนธรรมรองนั่นเองครับผม ข้อสุดท้ายมาทดสอบความจำเรื่องสังคมเมืองกันหน่อย จากตารางเปรียบเทียบที่เราดูกันไปเมื่อกี้ ลักษณะเด่นของสังคมเมืองคืออะไรเอ่ย ถูกต้องครับ ข้อขอไข่ อุตสาหกรรมนั่นเอง ส่วนข้ออื่นๆ อย่างครอบครัวขยาย หรือความสัมพันธ์แบบปฐมภูมิเนี่ย ล้วนเป็นลักษณะของสังคมชนบททั้งนั้นเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะ แค่เราเข้าใจคอนเซปต์หลักๆ ของแต่ละเรื่อง ก็สามารถเอาไปวิเคราะห์และหาคำตอบได้แล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเตรียมตัวสอบนะครับทำให้เต็มที่นะทำได้แน่นอน สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้เราไปลองคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับว่า ในเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วว่า สังคมมันประกอบขึ้นมาจากอะไร และเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างนี้ แล้วตัวเราเองล่ะครับ จะสามารถทำอะไรเพื่อช่วยสร้างสรรค์สังคมที่เราอยากเห็นในอนาคตได้บ้าง